โอ้มายก็อต ซีวอนSJ ถอดเสื้อวิ่งชิลที่สวนลุมพินี เหล่าบอยแบนด์ระดับตำนานซูเปอร์จูเนียร์ลัดฟ้ามาจัดเต็มความสนุกให้กับแฟนๆ ในคอนเสิร์ตซูเปอร์จูเนียร์ Super Show Off Half Time in Bangkok ตลอด 2 วัน 5-6 กรกฎาคม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานม่วนจอยทั้งศิลปินและบรรดาแฟนคลับ ขณะเดียวกันโลกออนไลน์ มีการแชร์คลิปซุปตาร์หนุ่มซีวอนซูเปอร์จูเนียร์หลังจบคอนเสิร์ตวันแรกตื่นแต่เช้าไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมพินี โดยไม่ใส่เสื้อโชว์กล้ามแน่น ด้านพี่ชายคนสนิทอย่างสรยุทธสุทัศนจินดา ก็ได้มีการลงคลิปแซวพร้อมแคปชั่นว่า ถามให้แล้วซีวอนคอยตัวจริงวิ่งสวนลุมเกิดแรงบันดาลใจจะวิ่งมั่งแล้ว